ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กันในเกม roblox นะครับ วันนี้เราจะมาแข่งอะไรนะพ่อ
จักรยาน
เออจักรยานขี่ไปโซ่หลุด
วันนี้อาตมา
ไหนอะพ่ออยู่ไหน
วันนี้อาตมาจะมาแข่งจักรยาน
ดูดิโคตรแรงอะไปเลยไปเลย
แบบหนึ่งสองสามไปดิ
วันนี้จักรยานล่องหนก็จะมานำเราโอ้โห
ดูดิ
อย่างแรงขาโคตรยิกอะขาโคตรยิกอะ
ดูพระดิ เฮ้ยพระจะอาบัติเอาล่ะ
ขาจะหักแล้ว
พระจะอาบัติไหมอ่ะ
ว้ายเกือบตกแล้วว้า เฮ้ยเริ่มใหม่เหรอ อุ้ยเตรียมเลยเตรียมเลยเตรียมเลย อุ้ยเปิดเร็ว
ไปแล้วจ้า
โคตรแรง
โคตรแรง
อุ้ยเฮ้ยตอนนี้หนูอยู่ที่หนึ่งตอนนี้หนูอยู่ที่หนึ่ง ที่หนึ่งอยู่ครับที่หนึ่งอยู่ครับเอ้ยเอ้ย
วินเรามาด้วย
ไม่รอไม่รออะไรวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย เอาแล้ว
ก็ตกอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยตอนนี้หนูยังอยู่ที่หนึ่งเหรอ ไป ไปเร็วไปเร็วไปเร็วขายังยิกขายังสับ
อุ้ยโคตรแรงว่ะแรงจัด
แรงจัดแรงจริง อุ้ยแรงจัดจนหนูจะตกแล้วเนี่ย
เอื้อ โดนอะไรต่อยไม่รู้เอื้อ สัตว์
เฮ้ยแล้วทำไมมันสะบัดหางอย่างนี้วะ
รอตมาด้วยเดนรอตมาด้วย
เอือกชน
มาดิครับมาดิครับ คุณโคตรแรงอ่ะ
เงี้ยว
พระยุคนี้ก็
เขาปั่นจักรยานขนาดนี้เลยเหรอวะ ออกนอกโลกแล้ว
อ๋อพอรู้แล้วน่าจะตื่นสายรีบไปบิณฑบาต
ว้ายตกอีกแล้ว ตอนนี้เขาตื่นหรือบาเลยไอ้แบบเนี้ย
ตอนนี้เราตื่นสายนะเราต้องรีบไปบิณฑบาต
เอ้ยพ่อ กูเจอพ่อแล้วเอ้ยไม่ใช่นี่หว่าโอ้ย
ไปจ้า
อุ้ยผ่านได้แล้ว ว้าย เลยไปไหนเนี่ย ไปแล้วเจอโอ้โหเฉียวเฉียดฉิว
ติ๊กแตกติ๊กแตก
ไปดิไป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 ปุ๊บมีน้ำกดด้วย ไปเฮ้ยรอก่อน ไอ้พวกข้างหน้าที่ไปอย่างไวอะ แล้วพ่ออยู่ไหนเนี่ย
อ๋ออยู่ข้างหลัง
โหอยู่ที่คนตึมๆเลยอะ
ใคร
ตรงพ่อที่พ่ออยู่อะมีแต่คนมีแต่
ใช่เหรอ
เออคนโคตรเยอะอะ โหยเหินแล้วเหินแล้ว อุ้ยเด้งเด้งนิดนึง
หนูพ่อนำหนูอยู่ใช่ปะ
ไม่ใช่หนูนำพ่ออยู่
ไหนพ่อนำหนูอยู่
พ่อดูหนูใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว เกือบต้องตกไปแล้วไม่ต้องห่วงมันมีคน
โยมลบไป
ถึงเส้นชัยแล้วว่ะ เราต้องรีบไปบิณฑบาต
อุ้ยโยม โยมโยมจะเบียดอาตมา
เฮ้ยตอนนี้โล่งโจ้งเลยอะตรงหนูอะอุ้ยไม่เอ้ย เรียบร้อย หน้าเกือบหัก
ถึงแล้วพ่อจะถึงกระจายแล้ว
เฮ้ยพ่อตามหนูมาติดๆเลย หนูไม่ยอม ไม่ยอมเฮ้ย มันพาหนูเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง
เนนรอผ้าแป๊บเอ้ยพ่อเหินไม่ตรงอีกแล้วอ่ะที่เดิมเลย
เฮ้ยโอ้โหโดนอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยหนูชนะแล้ว
ไหน
ไหน อาตมาอยู่ไหน
อาตมาไม่ติดอันดับ
เฮ้ยนี่ไงเฮ้ยหนูเห็นแล้วหนูเห็นพ่อแล้ว
ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า โยมหลบโยมหลบ
เฮ้ยอาตมารออาตมาด้วย โยมรออาตมาด้วย เฮ้ยเฮ้ยเร็วโอ้โหสับยิกจัดเฮ้ยรออาตมาด้วยอาตมาอยู่คนเดียว
จังหวะนี้พระหมอบพระหมอบ
หนู มาแล้ว หลบไปโยม เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงใคร ตบ วิ่งกระโดดกระโดดเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
โอ้โหโคตรตึง
มีหัวมะกรองด้วยเฮ้ยตกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว เฮ้ยมันไหวจังวะเนี่ยเฮ้ยแซงอาตมาอีกคนหนึ่งแล้วไปแล้วจ้าไปแล้ว อุ้ยอาตมาอยู่ที่หนึ่งอาตมาดีใจมากๆว้าย
อุ้ย ล่วงอ่ะ
อาตมาไม่ได้อยู่ที่หนึ่ง
ไอ้พ่อสูสีกันหนูเลยอ่ะน้องพีท
เอ้ยมันมีคนไปแล้วอ่ะ เฮ้ยเลย ตรงหน้าเลย กำลังจะบอกว่ารอด้วย มาดิ มาดิ มาดิ
เฮ้ยโอ้โห
มาดิ
พ่อปั่นข้างล่างได้หรอไปปั่นแล้วบนอ่ะ
ไปได้แล้วว้าว มาแล้วรออาตมาด้วย นิดเดียว เฮ้ย โอ้ ข้างหน้ามีเนิน โอ้ยโหนี่ไปบิณฑบาตเนี่ยตอนเช้าเนี่ย มันจะกลางวันแล้วเนี่ยยังไม่ถึงเลย ไปเร็วทำไมอาตมาจะไม่ทำไมอีกคนหนึ่งเอ้ย ตก
โอ้
จะร้องไห้ โยมรออาตมาด้วยสิ ไม่รออาตมาเลย โอ้โห โยมเกือบตกเลยนะโยมรู้บ่ วะ
ยิกจัดยิกจัดและยิกจัด
ยิกจัดจัด เฮ้ย
ไม่มีคนจะถึงเส้นชัยแล้วอ่ะ
จริง สองคนนั้นนะโคตรตึงอ่ะแต่หนูว่าตึงกว่าไง รออาตมาด้วยโยมเอ้ยเลี้ยวไปเลี้ยวมา ว้า เฮ้ย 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 มีการเด้งนิดหนึ่งเด้งนิดหนึ่งจะตกแล้วนิดเดียวเฮ้ยรอด เฮ้ยดูอาตมาอีกคนหนึ่งดิโอ้ยมองไม่เห็นเลยที่จะไม่ยิงโอ้ยมันมีคนแซงแล้วรออาตมาด้วย โหไม่ผ่านตรงนี้กันได้ยังไงเนาะ ไปเถอะ เราต้อง รีบ ไปเฮ้ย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  อ้าว yes ได้ที่5ติดอันดับเปล่าคุณอ่ะ เฮ้ยติดอันดับอีกแล้ว โหไปกันไวมากเลยอ่ะไวกันจังวะ
มีพระด้วยก็มีพระคนหนึ่งด้วยอะ
ไม่ใช่พระนะตัวแดงๆ
พระ
เฮ้ยหนูเนี่ยพระ โหมายังเร็วไอ้คนข้างหน้าหนูอะ เร็วเกินเร็วเกินอุ๊ยตก ตกเหรอ ว้า เฮ้ยรอดเว้ยรอดเว้ยผ่านได้ ไปเลยจ้า มันต้องเฉียงมาทางนี้นิดนึง เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหยาวไป มันมีคนแซงหนูแล้วเฮ้ยพ่อมาจากไหนเนี่ย
ใช่เหรอ
เนี่ยเห็นผาเปล่า โอ้ยมันมีคนกระโดดมา และหนูก็เป็นหนึ่งในนั้น ไม่ต้องเลยหนูอยู่ข้างหลังพ่อ
ใช่เหรอ
นิดเดียวเนี่ยตามพ่ออยู่เนี่ย ว้ายมันเลยนึกว่าเลยอ่ะ เรามาเพิ่งนิดเดียวเองอ่ะ ป้าเอ้ย อุ้ยอะไรอ่ะ
นิดเดียว
เฮ้ยยังรอดยังรอดยังรอด เฮ้ยมันเลยอ่ะเปลี่ยนไม่ได้เหรอ ยังเปลี่ยนไม่ได้ โอ้ย ไป ไป ฮึบ ผ่านแล้วเว้ย เกือบ ถ้าเมื่อกี้ไม่รอดนะโดนเลยอะไปยันนู่นเลย หมาตั้งเลย เฮ้ยมาแล้วว่ะ ไปเร็ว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  กระโด ใครครับหน้า ไม่มีนี่หว่า แล้วเราเห็นใครวะ อุ้ยอาตมายังอยู่ตรงนู้นอยู่เลยเหรอ เจ้าอาวาสกุฏิอยู่ตรงนู้น ดึงไป ดึงมา อ้าว ยังไปไม่ถึงเลยอ่ะ โอเค เราก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะครับ